รอให้ใครฉลองวันเกิด บางทีเขาก็จำ บางทีเขาก็ลืม ฉลองวันเกิดด้วยการสร้างความสุขให้คนอื่น ดีใจ ใจสบายทุกปีแน่ๆ ทำไมวันเกิดจึงเป็นวันพิเศษกว่าวันธรรมดา ลองมาขุดให้ลึกลงไป วันเกิดมีความเกี่ยวโยงกับความรู้สึกในตัวตน ตลอดจนคำถามคาใจไปตลอดชีวิตว่า ตัวตนที่มีขึ้นมานี้ มีค่าอะไร ใครเห็นแค่ไหน คนทั้งโลกวัดค่าของตัวตนกัน ตรงที่ใครจดจำตนได้แค่ไหน ใครจำวันนั้นได้ แปลว่าคนนั้นเห็นค่าของฉันแน่ ในทางปฏิบัติ ต่อให้ใครได้รางวัลโนเบล ญาติญาติก็ไม่ชวนกันจดจำวันรับรางวัล อันเป็นการประกาศค่าชีวิตที่สูงส่งนั้น แต่จะยังคงจดจำวันเกิด ซึ่งหมายถึงวันกำเนิดตัวตนกันต่อไป ธรรมเนียมการให้ของขวัญ ให้ความดีใจ เป็นการบอกว่า ฉันให้ค่า ให้ราคากับเธอนะ แต่แง่เสียคือส่งเสริมให้หลายคนรู้สึกว่าชีวิตฉันมีค่า โดยไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มีค่า วันเกิดควรจะเป็นวันที่มีความสุข แต่การรอให้ใครฉลองวันเกิด บางทีเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางปีเขาก็จำ บางปีเขาก็ลืม แต่หากเราเองฉลองวันเกิดด้วยการสร้างความสุขให้คนอื่น ดีใจ ใจสบายทุกปีแน่ๆ คนฉลาดจึงปรารถนาการให้ทานในวันเกิด ไม่ใช่รอรับทานเป็นของขวัญ หรืองานเล็กใหญ่จากใครๆ ขยับขึ้นไปกว่านั้น พุทธเราพูดเรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณ โดยสละความเห็นแก่ได้ออกไป วันเกิดแบบพุทธ จึงควรเป็นวันที่ไม่ได้รอความดีใจจากคนอื่น แต่ทำวันเกิดให้เป็นวันที่ตัวตนน้อยลง หรือความหลงตัวหายไป สร้างฤกษ์ดีให้ตัวเองด้วยการทำทาน ศีล หรือเจริญสติกันทั้งวัน เพื่อให้รู้ค่าที่แท้จริงของการเกิดมาครั้งนี้